สวัสดีค่ะทุกท่านที่มีอายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี โดยเฉพาะอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี มีอาการปวดกระดูกและข้อจนทำให้นอนไม่หลับและกินไม่ได้ เดินไม่ได้ด้วยเคลื่อนไหวก็ลำบาก เพราะว่าปวดข้อเข่าข้อขาข้อแขนข้อไหล่อย่างต่อเนื่องนะคะ และต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดไว้นี้เด็ดขาด จะทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้ใน สาม เดือนอย่างแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับผลิตภัณฑ์สุดยอดสำหรับผู้ที่มีอาการปวดกระดูกและข้อต่อ น้ำนมเหลืองสูตรพิเศษสำหรับผู้ที่มีอาการปวดกระดูกและข้อต่อ Halyn Canxi โดยเฉลี่ยแล้วคนไทย หกในสิบ คนที่มีอายุระหว่าง สี่สิบถึงแปดสิบ ปี ได้ดื่มแคลเซียมฮาลินตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้มีคอมเมนต์เข้ามานะคะ จากพี่ฟ้าค่ะ พี่ฟ้าบอกว่าตอนนี้อายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นโรคเสื่อมที่กระดูกสันหลังนะคะ ส่วนคอสองเส้น แล้วก็ยังมีอาการปวดนะคะที่ข้อแล้วก็ชาไปหมดเลยจะดีขึ้นไหมคะถ้าทานตัวนี้อ่ะต้องบอกงี้ค่ะว่าตัว Halyn Canxi ตรงนี้นะคะ เป็นอาหารเสริมบำรุงกระดูกและข้อต่อนะคะ ที่ดีมากๆเลย แล้วก็ส่วนผสมหลักของเขาก็คือน้ำนมเหลืองนะคะ และเทคโนโลยีกระดูก ซี ซี ที ค่ะ พิเศษแล้วก็ยังช่วยฟื้นฟูข้อต่อจากสหรัฐอเมริกา เพื่อช่วยเสริมนะคะในเรื่องของแคลเซียม ดี สาม เค สอง แล้วก็วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นถึง สิบสาม ชนิดค่ะ ช่วยให้การเราสร้างเนื้อเยื่อนะคะ กระดูกแล้วก็กระดูกอ่อนใหม่นะคะ พร้อมยังช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เมื่อคุณทาน Halyn Canxi เนี่ย คุณจะไม่มีอาการปวดหรือว่าพวกรอยแดงที่ข้อต่ออีกต่อไปเลยค่ะ เอาละค่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยฉันเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมา สิบ ปีแล้ว เศร้ามากเลย ต้องเดินด้วยไม้เท้านะคะ นมนี้มาจากประเทศไทยได้ผลดีไหมคะ โอ้โห ต้องบอกว่าหลังจากที่ต่อสู้กับความเจ็บปวดมา สิบ ปีนะคะ ใครที่ได้ดื่ม Halyn Canxi นะคะ ต้องบอกว่ามุ่งมั่นที่จะปรับปรุงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ผลิตในประเทศไทยด้วยเทคโนโลยี แล้วก็ส่วนผสมที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานสากล ปลอดภัยแน่นอนค่ะ คุณเพียงแค่ต้องให้ Halyn Canxi นะคะ หนึ่งแก้วทุกวันนะคะ เพื่อหยุดอาการปวดข้อแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ เฉพาะในไลฟ์สดวันนี้เท่านั้นนะคะ คุณสามารถซื้อตัว Halyn Canxi ตัวนี้นะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ซื้อ สี่ แถม สอง ซื้อ ห้า แถมไปเลยค่ะ สาม ยิ่งซื้อมากราคาก็จะยิ่งถูกลง ต้องบอกว่าของมีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทิ้งหมายเลขโทรศัพท์ของคุณได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะได้รับคำปรึกษาและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการสั่งซื้อค่ะ Halyn Canxi มีข้อโดดเด่น ห้า ประการที่จะช่วยให้เสริมกระดูกและทำให้กลับมาแข็งแรงค่ะ ประการแรกนะคะ Halyn Canxi เนี่ยมีแหล่งน้ำนมเหลืองนำเข้าจากกลุ่มจัดหาน้ำนมเหลืองชั้นนำในสหรัฐอเมริกา เพิ่มการจัดหาแอนติบอดีตามธรรมชาติมากกว่าน้ำนมอื่นถึง หนึ่งร้อย เท่า และยังช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายในการที่เราต่อสู้กับโรคภัยต่างๆ ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อทางระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ประการที่สองนะคะ สูตรฟื้นฟูกระดูกและข้อ ซี ซี ที โคลีน คอลลาเจน ทอรีนนะคะ เอกสิทธิ์เฉพาะจากสหรัฐอเมริกา สร้างกลไกที่ส่งผลต่อกระดูกและข้อที่เสียหายนะคะ เพื่อช่วยลดอาการปวดกระดูกอย่างรวดเร็ว แถมยังช่วยฟื้นฟูและฟื้นกระดูกให้กลับมาแข็งแรง รองรับความคล่องตัวและความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้น ประการที่สาม ในน้ำนม Halyn Canxi ตัวนี้นะคะ มีซุปเปอร์แคลเซียม สาม ชนิดค่ะ อความิน เอฟ แคลเซียม ดิเลตนะคะ แคลเซียมฟอสเฟต การดูดซึมของแคลเซียมเนี่ยสูงกว่าแคลเซียมอื่นถึง สี่ เท่าค่ะ รองรับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนะคะ และก็ยังช่วยรักษาความทนทานของร่างกายค่ะ ปล่อยฮอร์โมนและก็เอนไซม์ที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของร่างกายค่ะ ส่วนประการที่สี่นะคะ ตัว Halyn Canxi ตัวนี้นะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญถึง สิบสาม ชนิดต่อร่างกายค่ะ เช่น ดี สาม เค สอง อี และ ซี ค่ะ ช่วยให้กระดูกและก็ข้อของเราที่แข็งแรงและอ่อนนุ่มนะคะ ทำให้สุขภาพเราเนี่ยได้มีการพัฒนากล้ามเนื้อกระดูกนะคะ แถมยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนอีกด้วยค่ะและสุดท้ายนะคะ ประการที่ห้านะคะ สินค้าเนี่ยมีเอกสารครบถ้วนค่ะ ตัวฮารินตัวนี้นะคะ เขายังมีความมุ่งมั่นในการตรวจสอบเอกสารนะคะ ทดสอบอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ยังมีใบรับรองความปลอดภัยนะคะ ของ ยู เอส เอฟ ดี เอ อนุญาตให้เผยแพร่โดยกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา ไทยและญี่ปุ่นค่ะ และนี่นะคะคืองานวิจัยทั้งหมดนะคะของตัว Halyn Canxi นะคะส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยได้รับการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะคะ จึงมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยอย่างแท้จริงค่ะ เครื่องดื่ม Halyn Canxi ทุกวันนะคะ ด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ กระดูกและข้อต่อก็จะดีขึ้น ส่วนคนที่มีอายุระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี หรือว่าแม้แต่ แปดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ กระดูกและข้อต่อเนี่ยก็ยังคงมีความยืดหยุ่นแข็งแรง เคลื่อนไหวได้ง่ายดี ไม่ต้องกังวลเรื่องกระดูกอีกต่อไปค่ะ และก็ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการปวดกระดูกและข้อต่อเรื้อรังอีกด้วยค่ะมีคอมเมนต์มานะคะ มาค่ะ มีคอมเมนต์มาเพิ่มเติมนะคะ บอกว่านมนี้ดีมากๆเลย ดื่มประจำมา สอง เดือนแล้วไม่เจ็บเลย อ่า อีกคอมเมนต์นะคะ บอกว่าพ่อของฉันเนี่ยเป็นเกาต์แล้วก็เห็นอาการบวมน้อยลงหลังจากที่ใช้ Halyn Canxi ตัวนี้ ฉันจะซื้อให้เขาต่อไป อีกคอมเมนต์นะคะบอกว่าฉันกับสามีอายุแค่ สี่สิบห้า แต่ยังดื่ม Halyn Canxi เพราะนมนี้อร่อยแล้วก็ดีมากๆหูยต้องบอกว่าขอบคุณนะคะทุกคำติชมจากพวกคุณมากๆเลยที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Halyn Canxi นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ไว้วางใจค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมต่อให้แพลวพูดมากเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เหมือนกับที่ทุกท่านเนี่ยลองซื้อมาทานเองค่ะ เฉพาะในไลน์นี้นะคะ ต้องบอกว่ามีผู้ใช้งานถึง หนึ่ง ล้านคนในประเทศไทย มีโปรโมชั่นที่ไม่ซ้ำใครค่ะ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง ค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อ สี่ แถม สอง ซื้อ ห้า แถม สาม และยิ่งซื้อมากนะคะ ราคาก็จะยิ่งถูกลง และต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ กรุณาเนี่ยทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของคุณเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะรับคำปรึกษาและคำแนะนำในการสั่งซื้อค่ะหากเหมือนกับนมตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะทุกคนต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีผลต่อระบบย่อยอาหารของคุณหรือไม่ดังนั้นเนี่ย Halyn Canxi หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามุ่งมั่นที่จะดื่มได้โดยไม่มีปัญหาใดๆค่ะ หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับพวกลำไส้นะคะ หลังจากที่ทานตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะลำไส้ของคุณเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ การย่อยอาหารก็ดีขึ้นด้วยค่ะ เนื่องจากตัวนี้นะคะ เขามีน้ำนมเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมทองนะคะ ในการสร้างระบบย่อยอาหารที่ดีให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคอ้วนเนี่ยสามารถใช้ตัว Halyn Canxi ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาล สารอาหารความหวานของนมทั้งหมดนะคะ และยังได้มาตรฐานด้วยนะคะ รวมไปถึงนมส่วนผสมต่างๆเนี่ยก็ไขมันต่ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าคุณจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าเป็นโรคอ้วนเนี่ยก็สามารถดื่ม Halyn Canxi ได้อย่างสบายเลยค่ะ เพราะจะช่วยให้ร่างกายของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ต่อสู้กับโรคเบาหวานได้อีกด้วย เพราะโรคเบาหวานเนี่ยทำให้เราต้องอดอาหารงดน้ำตาล พวกขนมหวานทำให้ขาดสารอาหารแล้วก็น้ำหนักลด ดังนั้นนะคะ จึงต้องเสริมโภชนาการด้วยนม Halyn Canxi ตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนคะต้องบอกว่าการลงทุนด้านสุขภาพเนี่ยเป็นการลงทุนที่ทำให้กำไรได้มากที่สุด ไม่มีอะไรคุ้มค่าไปมากกว่าสุขภาพของคุณถูกไหมคะ อย่าปล่อยให้โรคกระดูกและข้อต่อของคุณเนี่ยแย่จนเดินไม่ได้ จนต้องพึ่งพาลูกหลานในทุกๆกิจกรรมนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าการที่เราเนี่ยเป็นทุกข์ของตัวเราเองเนี่ยมีขาแต่ว่าเหมือนไม่มีเดินไม่ได้เจ็บปวดทำอะไรไม่ได้นะคะ ดูแลแบบลำบากนะคะ และที่สำคัญเนี่ยค่าครองชีพแพง สุขภาพก็อ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะ ซื้อนม Halyn Canxi ตัวนี้นะคะอ่ะมาค่ะ และนี่ก็บอกว่าคุณฟ้านะคะห้ากล่องค่ะ โอ้โหไม่ว่าจะเป็นนี่มีอีกนิดนึงนะคะ คุณนิดค่ะขอซื้อสามกล่องค่ะ โอ้โห คุณหน่อยบอกว่าซื้อครบสี่กล่องแล้วค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และยังมีนะคะนี่ต่อไปนะคะ คุณโน้ตบอกว่าซื้อหนึ่งแพ็คจำนวนสิบกล่องให้แม่ไปส่งในที่อยู่ตามนี้นะคะ โอเคค่ะ คนไทยหลายล้านคนเนี่ยรักษาโรคกระดูกแล้วก็ข้อของตัวเองได้สำเร็จนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ตัว Halyn Canxi มากๆ ทุกคนเนี่ยได้มีชีวิตนะคะ แล้วก็มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะคะ หากคุณกำลังประสบอาการปวดกระดูกนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดซื้อตัวนี้ไปทานเนี่ยแน่นอนค่ะว่าจะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ คุณสามารถซื้ออันนี้ได้นะคะ ของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีราคาพิเศษสุดๆนะคะ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าตกใจมากเท่าที่เคยมีมาเลยค่ะ รับรองได้ว่าทั้งคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยจะไม่ถูกเท่าในไลฟ์สดในตอนนี้นะ บอกเลยว่าทุกท่านเนี่ยต้องซื้อเลยตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญส่งเสริมการขาย แล้วก็มีจำนวนจำกัดค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถซื้อ Halyn Canxi ตอนนี้เลยค่ะ